Make a new life for yourself สร้างชีวิตใหม่ด้วยตัวคุณเอง นี่คือคอร์สที่จะเปลี่ยนชีวิตผู้คนมากมาย เหมือนที่เปลี่ยนชีวิตครูดานิมาแล้ว ทุกเวิร์กช็อปทุกกิจกรรมที่อยู่ในคอร์สนี้ เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ครูดานิรู้สึกท้อแท้ หมดหวัง หมดพลังใจ หมดความศรัทธาที่อยู่รอบๆตัว จิตใจมันห่อเหี่ยว ภายในมันร้องไห้ตลอดเวลา จนต้องถามแต่ตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของฉัน จนทำให้ชีวิตของฉันมาถึงจุดนี้ได้ คุณเคยไหมคะ ใช้ชีวิตไปวันๆ ไม่มีความฝัน ไม่มีความหวังอะไรเลย เช้าตื่นไปทำงาน เย็นกลับบ้าน บางวันไม่อยากจะกลับบ้าน ต้องไปเดินห้างจนฝาห้างจะปิดถึงค่อยกลับบ้าน ไม่อยากจะคบกับใคร เพราะรู้ว่าคนที่อยู่รอบๆตัวเราล้วนใส่หน้ากากเข้าหาเรา ต่อหน้าพูดจาดีด้วย เหมือนที่จะช่วยเหลือทุกอย่าง แต่พอลับหลังพูดจาใส่ร้ายเรากลั่นแกล้งเรา ความรู้สึกท้อแท้หมดหวังหมดกำลังใจ หมดความศรัทธาทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรา เกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะ เพราะอะไร เพราะภายในมันว่างเปล่า ภายในของเรามันไม่มีความฝันความหวังอะไรเลยในชีวิต หรือบางคนมุ่งแต่ทำงาน เพราะมีภาระที่จะต้องรับผิดชอบต่อครอบครัว จนทำให้เขาลืมไปแล้วว่าชีวิตจริงๆเนี่ยเขาต้องการอะไร หรือบางคนไม่เดือดร้อนอะไรชีวิตสุขสบายอยู่แล้ว อยู่ในคอมฟอร์ตโซน ทำให้เขาลืมไปว่าชีวิตที่เขาเคยฝันไว้มันคืออะไร มีคนมากมายค่ะ ที่ชีวิตติดกรอบแบบนี้ ทำให้เขาเพียงแค่มีชีวิตต่อไป เพราะว่ายังไม่ตายก็เท่านั้นเอง ครูดานิผ่านช่วงเวลาแบบนี้ด้วยตัวเองมาแล้วจึงเข้าใจ ช่วงที่ครูดานิค้นหาทางออกให้กับชีวิตอย่างจริงจัง ด้วยการฝึกลงมือทำ ฝึกจิตใจเพื่อสร้างความฝัน ความหวังในหัวใจใหม่ ความคิดลบๆ ความเชื่อลบๆ ว่าทำไม่ได้หรอก เป็นไปไม่ได้หรอก มันเข้ามาตลอดเวลา แต่ด้วยความเชื่อและความรู้สึกที่บอกกับตัวเองว่า ฉันไม่เอาแล้วนะชีวิตแบบนี้ ฉันจะต้องมีชีวิตใหม่ตามที่ฉันต้องการ มันหลั่งไหลเข้ามาในหัวจิตหัวใจตลอดเวลา จนความเชื่อลบๆ ความคิดลบๆ มันค่อยๆจางหายไป คุณรู้ไหมคะ คนเราพอมีความฝันใหม่ มีความหวังในชีวิตใหม่ มันรู้เลยว่าตัวเราอ่ะมันมีคุณค่าต่อโลกใบนี้ คอร์สสร้างชีวิตใหม่ด้วยตัวคุณเองจึงเกิดขึ้นมาเพื่อมอบโอกาสให้กับทุกคนที่อยากเปลี่ยนเส้นทางชีวิตตัวเองใหม่ อยากเริ่มชีวิตใหม่ อย่างมีคุณค่า อย่างมีความฝัน มีความหวัง และมีอนาคตใหม่ เหมือนอย่างที่เปลี่ยนชีวิตครูดานิมาแล้ว หลังจากนี้คุณจะไม่เพียงอยู่เพื่อเอาชีวิตรอดไปวันๆ แต่คุณจะใช้ชีวิตอย่างเต็มเปี่ยม อย่างคนที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิตนี้ อย่างคนที่รู้ว่าการเป็นผู้ให้ที่ใจกว้าง และเป็นผู้รับที่ซาบซึ้งและขอบคุณเป็นอย่างไร อย่างคนที่เต็มไปด้วยไฟปรารถนาที่ต้องการสร้างชีวิตตัวเองใหม่ และช่วยเหลือผู้อื่นให้ลุกขึ้นมาสร้างชีวิตใหม่ได้ด้วยเช่นกัน อย่างคนที่กล้า ยกระดับชีวิตตัวเอง นำศักยภาพตัวเองออกมาใช้ จนได้รับผลลัพธ์ที่ไกล เกินฝ่าที่ตัวเองเชื่อว่าจะเป็นไปได้ อย่างคนที่กล้าลุกขึ้นมาใช้ชีวิตตามความฝันของตัวเอง อย่างไร้ความกลัว คนที่สามารถใช้ชีวิตสมศักดิ์ศรีแบบนี้ต่างหาก คือคนที่แม้เขาตายไปจากโลกใบนี้แล้ว เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ในใจใครอีกหลายๆคน ครูดานิสร้างชีวิตตัวเองใหม่สำเร็จแล้ว คุณก็สามารถสร้างชีวิตใหม่ได้เช่นกัน แล้วเจอกันในคอร์สนะคะ สร้างชีวิตใหม่ได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ